สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ครับ แล้วก็นะครับผม นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับผม ผลสรุป และดูแนวทางของวันที่ 19 สิงหาคม 2568 นั้น มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี ครับผมสวัสดีนะครับผมนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ FC พี่น้อง เป็นแนวทางนะครับผมนอยรวมนะครับนอยรวม ของวันที่นะครับ 18 สิงหาคม 2568 ผมวางให้ทุกวันนะครับผมนะครับทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมนะครับเลขนาคราช นะครับ สูตรที่ FC เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ผมพูดทุกวันนะครับผมพูดทุกวัน ทำไมต้องพูดครับ ผมก็รอนะครับผมก็รอ FC พี่น้องไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือท่านใหม่นะครับเปิดใจนะครับเปิดใจเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเลขนาคราช เพื่อให้ทางช่องได้เป็นแนวทางนะครับผม ในการนะครับผมนำไปใช้งาน ในแต่ละวันแต่ละวันนั้นนะครับผม นะครับ ผม ถ้า FC พี่น้องนะครับผมท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปก็นะครับผม ช่วยนะครับผมรับฟังแล้วก็กดติดตามเข้าไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เมื่อวานนะครับผมวางสายออกกำลังกายไว้ตัวรูดนะครับผม5 6 7นะครับ5นั้นมานะครับผม5มาที่53เฉพาะกิจนะครับ มาที่45ปก25ปก45 V นะครับผม1 2 3 4รอบนะครับผมมา4รอบนะครับ5นะครับ6ครับ มาที่16กา นะครับ16สานะครับ6มา2รอบครับ7ครับ7เมื่อวาน7นะครับผม7ไม่ทำงานนะครับ7นะครับ 7 7 7ไม่มานะครับผม7ไม่มา7ไม่มานะครับ ก็เท่ากับว่ามา6ครั้งนะครับสายออกกำลังกายนะครับ มา6ครั้งสายออกกำลังกายใน7หน่อยนะครับผม ก็ยังเป็นสถิติที่เดินดีครับผม FC พี่น้องนะครับ เดินดีนะครับ จะเห็นว่านะครับผมใน3ตัว รูดนี้ออกกำลังกายนี้ผมคัดลงมาตรงนี้ มาเลข5นะครับตัวเดียวนะครับสายประหยัดนะครับก็เข้าไปทั้งหมด4ครั้งนะครับ4ครั้งก็ดีใจ FC ด้วยครับผม นะครับในสายออกกำลังกายก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับในแต่ละวันนะครับ ที่สำคัญคือถ้าสายออกกำลังกายมันเดินเข้า มากๆครับผม มันก็จะไปเข้าไอตัวเจาะด้วยแนวโน้มก็จะเข้ามากขึ้นตามที่สายออกกำลังกายเข้านะครับผม FC พี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม สูตรนี้ที่ผมวางเป็นสูตรนะครับผมนะครับที่เดินดีตลอดทั้งปีนะครับเดินดีตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นใน15คู่นี้นะครับผมนำไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ มี FC พี่น้องบางท่านบอกว่านำไปใช้ได้นะครับ ในทุกๆ นำไปใช้ได้ทุกอย่างนะครับตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งวัน ก็ทำให้มีนะครับผม นะครับ มีประโยชน์เพิ่มพูนอีกเยอะนะครับแต่ผมเองนั้นผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ทำสถิติให้ ทราบจากแต่ว่า FC พี่น้องทักมาบอกว่าอาจารย์นอกจากใช้กับนอยรวมแล้วยังใช้กับต่างๆได้นะครับต่างๆได้ทั้งวันด้วย และสามารถนำไปต่อยอดได้ด้วยก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ ผมจึงไม่ตัด15คู่นี้ออก เพราะมี FC เก่าๆนะครับที่ติดตามผมและนำ15คู่นี้ไปใช้งานตลอดทั้งวันนะครับ ครับผมเขาสามารถต่อยอดได้นะครับ แต่ส่วนที่ผมคัดให้นี้นะครับผมอย่างเมื่อวานผมคัดไปที่85 25 35นะครับ ก็เข้าไปที่ปกและกิจนะครับคัดให้3คู่มา2คู่นะครับ แต่ส่วนที่ผมไม่เน้นนะครับก็มาที่82พิ03สา03 v 23พินะครับ1 2 3 4 5 6 6คู่เจาะใน15คู่ใน7หน่อยนะครับ นี่คือผลงานของเมื่อวาน ส่วนตรงนี้คือสายประหยัดนะครับสายประหยัดแต่ผมนะครับผมจะเขียนว่าชอบมาก ผมจะใช้นะครับผม ใช้นะครับผม สูตรที่มีหลังบ้านมาประกอบกับตัวนี้นะครับกับตัวหลักนี้นะครับแล้วผมก็คัดลงมาแค่6คู่ทุกวันนะครับ ต้องเรียนให้ทราบครับพี่น้อง นะครับให้พี่น้องเห็นคลิปผมแล้วเนี่ยให้ทำสติไว้ครับผม ใน1สัปดาห์นี้นะครับผมใน6คู่เจาะนี้เข้ากี่ครั้งนะครับผมเข้ากี่ครั้งนำไปสามารถต่อยอดได้จริงไหมนะครับผมเพราะบางวันก็เข้ามากเข้าน้อยหรือบางวันก็ไม่เข้าเลยก็มีนะครับแต่ตัวช่วยมันมีตรงนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้น รับชมคลิปแล้วก็ให้เกิดนะครับผม เกิดมีสถิติก่อนนำไปใช้งานนั้นให้เกิด นะครับสิ่งที่เราปรารถนาต้องการนะครับให้มันพอกพูนขึ้นนะครับผม นะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับวันที่19นะครับผมวางอะไรไว้ให้นะครับ19ผมทำไปแล้วนะครับผมนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับผมทำไปแล้ว ก็มาดูครับ วันที่19สิงหาคม2568นั้น แนวทางนอยผมวางรูดไว้901ครับผม901นะครับ FC พี่น้องก็จะเห็นว่านะครับผมเน้นมาที่0ตรงนี้ครับผม นะครับตรงชอบมากเราดูประกอบกันไปด้วยนะครับเน้นไปที่0แต่ถามว่าเน้นกับไม่เน้นแตกต่างยังไงสายประหยัดครับผมนะครับสายไม่ประหยัดก็รู้อยู่แล้วว่า3ตัวนี้เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เดินดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัดออกไม่ได้ครับผมเพราะว่า สามารถนำไปใช้ได้ตลอดทั้งวันใน15คู่นี้ ส่วนตรงนี้ก็คือนะครับผม เน้นให้เฉพาะ7นะครับ7หน่อยที่ผมทำสถิติให้ แต่ FC พี่น้องเอา6ตัวนี้ไปใช้งาน ก็บอกว่า เกิดประโยชน์มากเลยอาจารย์ นะครับเกิดประโยชน์มากเลยนะครับ ถึงบอกว่านะครับผมตอบให้ไม่ได้ว่าเกิดประโยชน์อย่างไร เพราะ FC พี่น้อง บางท่านก็ทำสถิติเขาก็จะมีข้อมูลนะครับผม เพราะฉะนั้นอยากแจ้งให้ FC พี่น้องทราบว่าพยายามทำข้อมูลไว้แล้วกันครับผมเอาละครับทีนี้ เมื่อวันนี้วาง รูดไว้901นะครับ15ตัวนี้ก็มีนะครับผมคัดให้3คู่เหมือนเดิม นะครับ3คู่เขามาเหมือนเดิมนี้เป็นไปตามสูตรนะครับ บางครั้งก็เป็น6คู่นะครับบางครั้งก็นะครับผม ชน3คู่แบบนี้หรือชนน้อยกว่านี้ก็มีนะครับผมเราทำตามสูตรนะครับ คัดเน้นให้ก็คือ38 30และ80นะครับใน15คู่ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมชอบมากผมให้สายออกกำลังกายสายรูดไปที่0นะครับ ส่วนคู่เจาะผมชอบมากก็คือ80 83 34 90 03 19 6คู่นะครับ จะมาในนอยใน7นอยนี้หรือเปล่าก็ต้องรอผลวันนี้ครับผม นะครับ เพราะนั้น FC พี่น้องก็ต้องทำสถิติครับผมถึงจะทราบ นะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมก็ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องเลขนาคราชนะครับ ก็ทางช่องก็รอ FC พี่น้องเปิดใจอยู่นะครับผม สถิติทุกอย่างก็เดินดีอย่างที่เห็นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปฮานอยวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ